อื้อหือ กลิ่นหอมมาก อ้าว นุ่มแบบละลายไปเลยอ่ะ
เนื้อมันนุ่ม เนื้อมันนุ่มแบบนุ่มมาก
มันเนื้อมันนุ่มอ่ะ
อย่างเงี้ยเพิ่งเคยกินครั้งแรก ไม่มีความขม ไม่มีความขมเลย
ฟองชอบอะฟองว่าฟองเกิดมาเพื่อกินโอมากาเสะว่ะจริง
โอ้
ไม่ไม่เอาแล้วนะเฮียแบบพาไปกินไก่ทอดพาไปกินอะไรอย่างนั้นอะ เฮ้ย รอนานจังเลยค่ะทำไมวันนี้ฉันรู้สึกฉันรอนานมากเลยค่ะนัดไว้คนคนหนึ่งเขามาช้าเมื่อไหร่เขาจะมาสักทีคะเนี่ย
ทีมึงเลทชั่วโมงหนึ่งกูยังไม่บ่นเลย
<laughs> อ้าวมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> อะไรเหรอทำไมเหรอคะ
ชุดอะไรคุณเนี่ย
เอ้ามาดินเนอร์ไงก็ต้องแต่งตัวสวยๆหน่อยไม่ชินเหรอ
ดินเนอร์ ดินเนอร์
<laughs> ดินเหนียว
นี่ นี่ชุดอะไรของคุณเนี่ย
ก็วันนี้จะมากินโอมากาเสะไงก็ต้องแต่งให้มันดูด
เราเราเคยีกินโอมากาเสะไหม
ไม่เคยและนี่นะคะจะเป็นการกินโอมากาเสะครั้งแรกของฟางโกะมันต้องแบบสวยๆดูดีอะ
ใช่ไหม มันต้องชิวๆอย่างนี้
รอ
มิสเตอร์บีนะเธอมิสเตอร์บีนะ
เฮ้ยมิสเตอร์บีทอยากได้อะขอได้ไหมเนี่ย
อะไรนะมาแล้วสลับกันนะ
เอามาเป็นผ้าปูเตียงได้เลย
สลับโอ้โหผ้าปูเตียง
<laughs>
อ่ะวันนี้ยังไงครับวันนี้
วันนี้นะจะมากินโอมากาเสะเพราะฟางเคยบอกแล้วว่า
อ่า
ถ้าช่องถึงหนึ่งล้าน sub เมื่อไหร่พาเฮียยงมาเลี้ยงโอมากาเสะตอนนี้ก็ล้านแล้ว
เนี่ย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 คุณแม่งพูดแล้ว พูดแล้วมองหัวกูด้วย ไม่จริงใจเลย
<laughs> ตอนนี้นะคะฟางก็อยู่หน้าร้านซูชิซันค่ะเป็นร้านที่แถวแถวลาดกระบัง
ครับ ครับผม อ่า อยู่ลาดกระบัง อันนี้อยู่ที่
ใช่
Index Living ตรงวิลล่ามาร์เก็ต
ใช่ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจออะนี่เลยตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คหลักๆพอร้านแล้วรู้สึกแสบตามากเลยอะ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยบูลลี่อีกแล้ว คุณเนี่ยพูด
เต้นมากทุกอย่างสวยงามมากแล้วก็ที่สำคัญฟังเจอเจ้าของร้านคุณเบลหรือว่าพี่กัดเบลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณฟางสวัสดีค่ะเปีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยมากคะ
อื้อหือส่วยสู้คุณฟางไม่ได้เลย
อุ้ย
ผู้หญิงเขาอวยกันเองอะนะเขาอวยกันเองนะสไตล์ผู้
อะไรอ่ะ
ไม่แต่ในนี้เฮียหล่อสุดนะอืม
หญิงอะนะ
ไม่เพราะว่าในกล้องเห็นเฮีย
ไม่เถียงนะ
อ๋ออยู่คนอ๋อโอ
คนเดียว
เออพอตอนนี้อุ้ยล้อเล่นเฮีย
เค
<laughs> วันนี้ก็เลยอยากคุยอยากคุยฟังไม่เคยกินโอมากาเสะเลยอ่า
ค่ะสาขานี้เป็นสาขาที่สองค่ะแล้วทีนี้ก็เอ่อด้วยความที่เราชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วอะค่ะแล้วเหมือนว่าเวลามันกินโอมาใช่ไหมคะเหมือนมันอีกระดับหนึ่งอะอีกเวลหนึ่งเหมือนมันได้อะไรมากกว่าการกินนะคะแบบมันเปิดประสบการณ์นะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ไม่แต่ว่าไอ้ที่เนี่ยที่เราอยู่ก็เป็นโอมากาเสะแต่ว่าก็จะมีเป็น
ค่ะ
à la carte ด้วย
ใช่ค่ะจะมีสองอย่าง
เหมือนสาขาแรก แล้วโอมากาเสะที่นี่มีกี่รอบมั้ง
ค่ะก็จะมีทั้งหมดสามรอบหลักๆนะคะคือจะเป็นรอบเที่ยงนะคะแล้วก็ห้าโมงแล้วก็หนึ่งทุ่มค่ะ
อืมก็คือมีถึงตอนกลางคืนเลย
ใช่
ถ้าเกิดว่าอยากมากินเนี่ยต้องขั้นตอนต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สามารถ add ไลน์ของที่ร้านมาได้เลยนะคะแล้วก็ทักมาสอบถามข้อมูลหรือว่าจองกับน้องแอดมินได้เลยเราจะมีน้องแอดมินตอบค่ะ
ค่ะเดี๋ยวฟางแปะให้เลยเพราะว่าฟางเนี่ย
อืม
<chuckles>
เป็นคนที่แบบอยากกินมานานแล้วนะโอมากาเสะอะแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปยังไงจะเริ่มยังไงขั้นตอนยังไงดีมันความรู้สึกอะเหมือนมันยากที่แบบจะเข้าไปกินได้อะขั้นตอนน่าจะเยอะจองยากหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่มีโอกาสสักที
ตอนนี้เราเราจะมีสามคอร์สนะคะก็เริ่มต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ใช
เก้าร้อยเก้าสิบ
โอมากาเสะเก้าร้อยเก้าสิบคือได้กินแล้วเหรอ
่ แต่อันนี้ก็คือเป็นราคาโปรที่เราแบบคิดไว้ตั้งใจไว้ใช่
เริ่มต้นไม่ถึงพันก็ได้กินโอมากาเสะแล้ว
ไม่ถึง
แล้ว
ค่ะแล้วก็จะเป็นคอร์สที่สองนะคะก็จะเป็นคอร์ส seasonal ตัวนี้รู้สึกอ่าหนึ่งพันเก้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบ
ใช่แล้วก็เอ่อเป็นคอร์สแบบวันนี้เลยที่เฮียยงกับอ่าคุณฟางโกะจะเป็นเกียรติมาทานกับเราก็คือจะเป็นคอร์สใหญ่สุด สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้
สุดยอด
ค่ะ
เจ๊
คอร์สใหญ่
อันนี้คือกี่กี่คำนะครับ
คอร์สใหญ่สุดคือสามพัน
<chuckles> ประมาณยี่สิบกว่าคำ
โอ้ยี่สิบ
ใช่ยี่สิบ
โอ้เยอะนะ
เยอะเยอะนะราคาถือว่าดีมาก
กว่าคำ แต่วันนี้จะบอกว่ามีเชฟคนหนึ่งอันนี้เบลก็เพิ่งได้ยินมาเป็นเชฟของที่ร้านเชฟโอมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาปลื้มคุณฟางโกะมานานมากแล้ว
ๆค่ะ
อ่า
เหรอ
ใช่เขาบอกเขาแบบติดตามคุณฟางโกะมาแล้วแบบท่านนี้ค่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอไหนจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
ท่านนี้เลย
君の虜にな。
ไม่ดูไม่ออกเลยว่าชื่นชอบและติดตามอ่ะเชฟที่นี่คือคัดหน้าตาหมดเลยใช่ไหมคะต้องแบบหล่อ
คุณฟางโกะใจเย็นอันนี้คือใส่แมสไง
ๆอ๋อ <laughs> พร้อมแล้วใช่ไหมคะพี่เชฟ
พร้อมแล้วครับ
พี่เชฟบอกว่าพร้อมแล้ว
ครับผม
และเสิร์ฟคอร์สแรกเลยนะครับ เป็นยูสุสาเกครับ Welcome drink ครับ
ยูสุสาเก
เดี๋ยวข้ามจริง
ใช่ครับ
welcome drink สาเก
ครับอ่อนๆครับ
ไม่
เอา
ผมจะยื่นไปให้ดู
<laughs> อะไรวะ
มันมีมันมีกลิ่นยูมันมีกลิ่นยูซู
อ๋อ อ๋อเฮ้ยจริงด้วย
ใช่
นั่นไงก็มี
โอ้
อืมอร่อยอะ
อร่อย
อร่อยสดชื่นเฮ้ยแต่เมื่อกี้พอกินอันนี้เข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนแบบมันท้องมันวิววิวมากขึ้นนะมีน้ำลายออกมาเออต่อมรับรส
มันแบบทำให้มันหิวขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นยอดอ่อนจุนไซนะครับ
ครับผม
แล้วก็เสิร์ฟคู่กับเอ่อกุ้งหวานครับ อามะอีบิครับ
ยอดอ่อน
จุนไซตัวยอดอ่อนจุนไซจะเป็นเอ่อยอดของพืชชนิดหนึ่งอะนะครับเขาจะมีความที่จะเป็นคอลลาเจนค่อนข้างสูงนะครับ ช่วยบำรุงผิวพรรณได้ดีครับ
อ๋อ กุ้ง
อืมกุ้งหวานมาก
อืมอืมหวานนุ่มอ่ะแล้วที่กลับไปแล้วมันกรุบกรุบมันคืออะไรเหรอคะ
จะเป็นผงโรยข้าวที่เราเอาอูนิไปตากแห้งนะครับ จะเป็นผงโรยครับอูนิตากแห้งครับ
อืม
อืม
รู้สึกไหมว่ามันแบบกรุบๆมันมันหอมหอมอ่ะใช่ได้กลิ่นอูนิและกุ้งที่มันสดเด้งมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มันมันจะแบบว่าเด้งแล้วแบบหนึบๆมันจะมีความหวานออกมาแบบเวลาเคี้ยวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวานและยิ่งกลืนหวานมากขึ้นลองลองดู
ต้นเลยครับเฮีย
ยกซด มันช่างหอมหวานจริงๆสุดยอดเลย
และข้อถัดไปเลยนะครับ จะเป็นสาหร่ายมูซุกุครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง appetizer นะช่วยในเรื่องของการเปิดต่อมรับรสได้ดี
หืม อันนี้มีรสชาติแก้มแตกเลยอะ
เอออันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อย มันเป็นรสชาติแบบเค็มๆเปรี้ยวๆดึงๆเวลาเรากินอะไรที่มันอร่อยแล้วแล้วทำไมแบบมันจะรู้สึกแบบด้านข้างอะมันจะจี๊ดๆขึ้นมามันคืออาการของอะไรแก้มแตก
อืมตัวนี้ดี ไงล่ะ ครั้งที่แล้วที่คุณถามผมอะที่ผมตอบว่าคางทูมอะ
ไม่ใช่
ใช่แต่ตัวนี้มันจะมันจะมันเปรี้ยวแล้วมันก็จะเหมือนแบบ
ถามถามเชฟดีกว่า
มีเหมือนแบบ
ต่อมน้ำลายแตกเหรอ
เอออารมณ์เหมือนแบบยิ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 บเออ
มันจะจี๊ดๆตรงเนี้ย
ก็จะเป็นตัวเปิดต่อมรับรสครับ
ต่อมรับรสเหรอคะ
อ๋อ
อ๋อ
ซ้ายจะเป็นบิจิน tomato ครับ เป็นมะเขือเทศญี่ปุ่นนะครับ มะเขือเทศบิจินนะครับ เรานำไปย่างเกลือนะครับ แล้วก็ใส่ทรัฟเฟิลชีสเข้าไปนะครับ ทานแล้วก็รู้สึกทานพิซซ่าอย่างนั้นนะครับ
อ้าวพนมมือสิมะเขือเทศ <laughs> ช็อตใหญ่ด้วยนะไม่ธรรมดาวิอร่อยมากเลยอ่ะรสชาติไม่เหมือนมะเขือเทศเลย
ก็เหมือนที่เชฟเขาบอกนะมันเหมือนอารมณ์เหมือนกินพิซซ่า
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มันมีแบบกลิ่นไม่รู้มีทรัฟเฟิล ด้วยใช่ไหม
truffle truffle cheese ครับ ใส่เข้าไปครับ
เออแบบ
อร่อยลูกพับลูกพับหวานอร่อย
และข้อถัดไปเลยนะครับ ตัวนี้โฮตารุอิกะนะครับ จะเป็นปลาหมึกหิ่งห้อยญี่ปุ่นนะครับ เรามาเสิร์ฟในสไตล์มิโซะยากิครับ ย่างในมิโซะซอสมิโซะนะครับ
อืม
ปลาหมึกน้อยในหอยสัง ค่ะหุ้ยปลาหมึกตัวเล็กตัวเล็กจิ๋วมากเลยอะตัวเล็กจิ๋วเป็นไงบ้างเฮียรสชาติ
มันมีความแบบ เค็มมัน มันจะแบบนึบๆ
เหรอ
อืม
อร่อยอะอร่อยนุ่มนัว ฟองชอบอะฟองว่าฟองเกิดมาเพื่อกินโอมากาเสะว่ะจริง้
โอ
ไม่ไม่เอาแล้วนะเฮียแบบพาไปกินไก่ทอดพาไปกินอะไรอย่างนั้นอะ กินไม่ทันเขาเลยมันต้องแบบค่อยๆลิ้มรสชาติแบบละเอียดอ่อน
เดี๋ยวพอพอคุณ ครับผม
อืมอร่อยมากค่ะอันนี้เอาไว้แบบเช็ดมือเพราะว่าบางครั้งเราต้องใช้นิ้วจับใช่ไหมคะก็เช็ด
ฮะ
แบบนี้แบบนี้ค่ะว้า
โอ
ถัดไปจะ
้
ว
เป็นซาซิมิรวมนะครับ จะเป็นมาไดชิมากิแล้วก็ชูโทโร่ครับ ก็เริ่มต้นทานจากปลาเนื้อขาวก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ขยับไปตรงกลางนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นปลาเนื้อแดงได้เลยครับ
ว้าวแล้วอันนี้คือเราก็สามารถกินเนื้อปลาได้เลยไม่ต้องจิ้มอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ ไม่ต้องจิ้มครับปรุงให้เรียบร้อยแล้วครับ
เรากินเริ่มต้นจากสีไหนก่อนดี
สีขาวครับ
ทำไมถึงต้องสีขาวก่อน
มันรสชาติมันจะอ่อนที่สุด
จริงปะคะเชฟ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮียยงเป็นคนมีความรู้
ไม่ก็เขาบอกมาเมื่อกี้ไง
อ่ะเอาฟะ
คุณไม่ฟังตอนเขาพูดอ่ะ
เอาเขาพูดตอนไหนวะ
คุณจ้องจะเล่นผมอยู่
ผมอ่ะ
ปลาดิบเป็นชิ้นใหญ่เต็มคำมาก อร่อยอ่ะอุ้ยมันทั้งอร่อยมากเลยอ่ะยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยยิ่งเคี้ยวมันจะยิ่งมีรสชาติอ่ะ
อืม
ใช่ครับตัวนี้เราจะท็อปปิ้งด้วยขิงกับต้นหอมสับ
อ่า
ผสมซอส
แต่อันนี้ผมชอบตัวที่สองไอ้ที่ปลาทูเนี่ยปลาทูน้ำลึกมาจิ
อ๋อ
ชิมากิ
ชิมาจิ
ชิมาจิแต่ละที่จะมีไหมเนี่ยเบอร์ไปกินร้านอื่น
เฉพาะบางที่เท่านั้นครับ
บางที่แต่ที่นี่มี
ใช่ ที่นี่มีใช่
ไอ้
อร่อยทุกเมนูเลย
ดีนะที่นี่ที่นี่
เนาะแต่แต่มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเวลาปกติแล้วว่าเรากินอะไรเงี้ยเราก็จะกินอย่างเดียวที่มันซ้ำๆจนอิ่มอ่ะมันก็ทำมันก็ธรรมดามันก็เท่านั้นน่ะนี่คือเสน่ห์ของโอมากาเสะนะ
อ่า อันเนี้ย อันนี้คือเรามาเนื่องในของฟางโกะฉลองหนึ่งล้าน sub ใช่ไหม
ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งร้อยอย่างนี้ได้ไหมแล้วโอมากาเสะ
ได้ เอาเลย <laughs> ได้ดิเพราะว่าอยากกินอีกเอาจริงๆตั้งแต่เมนูแรกทุกเมนูอะฟังฟังยังอยากกินซ้ำอยู่อีกเลยอะ
ที่ตีมาที่
เราเกิดมาเพื่อโอมากาเสะ ละมุนละไม
ไม่ส่วนปลาเขาเลยปลาก็ดีปลาดี
ปลานุ่มมากเลยอ่ะ
แต่มันกินคู่กับขิงมันเข้ากัน
หืมหืมจริงด้วย
ขิงอร่อยจัด
อาตามิสเกะปลาอาตามิสเกะที่ลงณหน้าทองฉันจะเป่าคาถา หลงละเป็นไงบ้าง กินแล้วเป็นไงบ้าง
มันเข้มข้นอ่ะ
อืม
ใช้คำว่าเข้มข้นกว่าตัวแรก
อืมอืม
ใช่ไหม
อร่อยคนคนละแบบรสชาติคนละแบบ
รสชาติมันจะคล้ายๆเหมือนทูน่าเหมือนอากามิแต่มันแต่มันจะแบบเป็นอากามิของบูฟินอย่างงี้ใช่ไหม
หมักซอสไง
ใช่
อร่อยมาก อืมปลาเนื้อเด้งดึงเลย
ตัวนี้ผมชอบมาก
เนื้อเด้งดึงเนาะ
แนะนำว่าถ้าใครอยากกินตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็ให้รีบมานะโอมากาเสะที่นี่นะ
อื้อหือ กลิ่นหอมมาก อ๋อ
นุ่มมาก
หืม นุ่มจริง
นุ่มนุ่มแบบนุ่มสุด
นุ่มแบบละลายไปเลยอ่ะ
ๆเนื้อมันนุ่มเนื้อมันนุ่มแบบนุ่มมากอย่างเงี้ยเพิ่งเคยกินครั้งแรก
มันเนื้อมันนุ่มอ่ะ ฟัวกราหรือว่าตับห่าน
อุ่นๆเลย
อืมไข่ตุ๋นนุ่มว่านุ่มละมุนละเมียนละเอียดละเมียด
อืม มามาเป็นชุดเลยว่ะ
อร่อยสุดยอดเลยมันเข้ากันแบบลงตัวมาก
ไม่เดี๋ยวเสียงข้างล่าง
กับไข่ด้วยนะ ไข่ ไข่ปลา
อืม
ของหวานและไอศครีมแถมแถม
อะไร
มันดึง
ตกใจอะไร
<laughs> อร่อยหอมรสชาติของชาเขียว
มีรสชาติออกเหมือนจะขมแต่ไม่ขมอ่ะ
ไม่ขมเลย
อืมมันมีกลิ่นเหมือนให้เรารู้สึกว่ามันจะขมนะเนาะแต่มันไม่ขม
ฟองเคยกินอ่ะขมกินไม่ได้เลยแต่อันนี้ไม่ขมจริงๆอ่ะ อืมไอติมรสชาติเปรี้ยวเหมาะกับที่จะเป็นเมนูสุดท้ายมากเลยอ่ะล้างปากได้อย่างยอดเยี่ยม
เป็นไงบ้างประสบการณ์การกินโอมากาเสะครั้งแรก
ชอบมากชอบที่สุดนี่คือประสบการณ์ที่ดีมากมีรสชาติแล้วก็พิถีพิถันในเรื่องของการปรุงแล้วก็วัตถุดิบอะขอบคุณร้านซูชิซันมากๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขฟินไปกับฟางเนี่ยลองมากินได้นะที่ซูชิซันตอนนี้ที่ฟางกินอยู่เนี่ยสาขาลาดกระบังถ้าเป็นโอมากาเสะก็มาที่นี่เลยลาดกระบังการเดินทางก็ง่ายสะดวกมากๆมีที่จอดรถอะไรพร้อมเลยโทรมาถามโทรมาจองก่อนสักวันหนึ่งหรือสองวันอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เชฟสุดหล่อทำของอร่อยให้กิน ไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้แล้ว
สุดยอดครับ
วันนี้ฟางโกะพามาเลี้ยง
ขอบคุณพี่ฟางมากๆครับผมที่ขอบกรุณาพาผมมาเลี้ยงฉลองร้านซับด้วยนะครับ
ได้ไงเพราะว่าบอกไปแล้วว่าร้านซับเมื่อไหร่จะพามาเลี้ยงตอนนี้เขาก็ล้านแล้วเป็นที่เรียบร้อย
นะ เนี่ยเนี่ยเฮ้ยตะเกียบเกียบ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่อย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนง่องแงงง่องแงงเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะถ้าอยากให้ไปกินอะไรแล้วก็คิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆวันนี้ไปละไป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 เอ้ยเฮีย
อะไร
ฝากช่องฝากช่อง
อะไรนะ
นักกล้ามหมื่นแคลเซียมเจอกันใหม่แล้วกันทุกคนบ๊ายบาย